คุณเคยสงสัยไหมครับว่า ปลากระป๋องที่เราเลือกมารับประทานกันอยู่ทุกวันนี้ จริง ๆ แล้วยังให้คุณค่าทางโภชนาการเหมือนปลาสดหรือไม่ และที่สำคัญกว่านั้น การที่เราเห็นคำว่าอุดมด้วยโอเมก้า3 บนฉลาก มันการันตีได้แค่ไหน ว่าสิ่งที่เรากำลังจะได้รับคือประโยชน์แท้ๆ ไม่ใช่โทษที่แฝงมา บางคนอาจคิดว่าปลากระป๋องก็คือปลานี่แหละ ต่างกันแค่เก็บไว้ได้นาน แต่ความจริงมันอาจไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ แบบนั้น ในวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัว จะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกเบื้องหลังของปลากระป๋องยอดฮิต ที่หลายคนเลือกเพราะเชื่อว่าได้สุขภาพดี แต่กลับอาจได้มากกว่าที่คิด หรืออาจได้น้อยกว่าที่หวัง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักสุขภาพ เลือกรับประทานอาหารอย่างใส่ใจ และไม่อยากเสียเงินฟรีโดยที่ไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ ตอนนี้จะทำให้คุณมองตู้เก็บของในครัวใหม่หมด พร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ หัวข้อที่ 1 ปลากระป๋องและปลาสด ความต่างที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า คุณผู้ฟังครับ ถ้าผมถามว่าปลาสดกับปลากระป๋องต่างกันยังไง คุณอาจตอบได้ทันทีว่า ต่างกันที่ความสดใหม่ ต่างกันที่รสสัมผัส ต่างกันที่ราคา แต่มีอีกหนึ่งความต่างที่สำคัญมากและส่งผลโดยตรงกับสุขภาพของคุณ นั่นคือกระบวนการถนอมอาหารที่อาจเปลี่ยนแปลงคุณค่าทางโภชนาการโดยที่เราไม่รู้ตัว ปลากระป๋องที่เราเห็นกันทั่วไป ไม่ได้แค่เอาปลาใส่กระป๋องแล้วปิดฝาเฉยๆ มันผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนระดับสูง หรือ Retort processing เพื่อให้เก็บได้นานเป็นปี กระบวนการนี้มีผล 2 ด้านครับ ด้านดีคือมันทำลายเชื้อโรคได้หมดจริงทำให้ปลอดภัยต่อการบริโภค แต่อีกด้าน ความร้อนสูงอาจทำให้น้ำมันปลาบางส่วนที่อุดมด้วยโอเมก้า3 เสื่อมสภาพ หรือสูญเสียคุณค่าไปบ้าง งานวิจัยจากวารสารด้านวิทยาศาสตร์อาหารพบว่าโอเมก้า3 ในปลากระป๋องส่วนใหญ่ยังคงอยู่ดี แต่รูปแบบของมันอาจเปลี่ยนไปเล็กน้อย ซึ่งอาจส่งผลต่อการดูดซึมของร่างกาย และนี่คือจุดเริ่มต้นของคำถามสำคัญ เรากำลังเสียสละอะไรไปบ้าง แลกกับความสะดวกสบาย หัวข้อที่ 2 โอเมก้า3 ในกระป๋อง ได้เท่าไหร่ เก็บได้นานแค่ไหน ทีนี้มาถึงหัวใจของเรื่องกันครับ โอเมก้า3 ในปลากระป๋อง ข้อมูลจากฐานข้อมูลโภชนาการของหลายประเทศ รวมถึงงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ชี้ให้เห็นสิ่งที่น่าสนใจคือ ปลากระป๋องบางชนิดยังคงปริมาณโอเมก้า3 ได้ดีมาก ยกตัวอย่างเช่น ปลาซาร์ดีนกระป๋องยังคงมีโอเมก้า3 สูงถึง 1,400 ถึง 2,200 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม ปลาแฮร์ริงกระป๋องให้โอเมก้า3 ประมาณ 1,700 มิลลิกรัม ปลาแมคเคอเรลแอตแลนติกกระป๋องอาจสูงถึง 2,500 ถึง 5,000 มิลลิกรัมเลยทีเดียว ตัวเลขเหล่านี้ไม่ได้น้อยไปกว่าปลาสดเลยครับ ในบางกรณีอาจสูงกว่าด้วยซ้ำ เพราะปลาที่ใช้ทำกระป๋องมักจะเป็นปลาที่จับมาในฤดูที่มันอุดมสมบูรณ์ มีไขมันสะสมสูง แต่มีเงื่อนไขสำคัญ อายุการเก็บรักษามีผลครับ งานศึกษาพบว่า ปลากระป๋องที่เก็บไว้นานเกิน 2-3 ปี อาจสูญเสียโอเมก้า 3 ไปบ้าง เนื่องจากเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันแม้จะอยู่ในกระป๋องปิดสนิทก็ตาม และที่สำคัญกว่านั้น น้ำมันหรือน้ำซอสที่ใช้แช่มีผลมหาศาล ปลากระป๋องที่แช่ในน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันพืชคุณภาพดี จะช่วยป้องกันการออกซิเดชันของโอเมก้า 3 ได้ดีกว่าปลาที่แช่ในน้ำเกลือธรรมดา นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเลือกปลากระป๋อง ไม่ได้จบแค่เลือกชนิดปลา แต่ต้องดูสภาพแวดล้อมในกระป๋องด้วย หัวข้อที่ 3 ภัยแฝงในกระป๋อง สิ่งที่หลายคนมองข้าม คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราพูดถึงปลากระป๋อง หลายคนมักกังวลแค่เรื่องโอเมก้า 3 จะยังอยู่ไหม แต่มีภัยแฝงอีก 2 อย่างที่อันตรายไม่แพ้กัน และคนส่วนใหญ่มักมองข้าม อย่างแรกคือโซเดียม ปลากระป๋องส่วนใหญ่ โดยเฉพาะปลาซาร์ดีนและแฮร์ริงที่ขายในท้องตลาด มักมีโซเดียมสูงมาก เพื่อช่วยถนอมอาหารและเพิ่มรสชาติ ลองนึกภาพดูครับ ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องเล็กๆ อาจมีโซเดียมสูงถึง 400 ถึง 600 มิลลิกรัม ซึ่งเกือบเท่ากับ 1 ใน 4 ของปริมาณที่แนะนำต่อวันแล้ว ถ้าคุณเป็นคนที่มีความดันโลหิตสูง หรือพยายามควบคุมน้ำหนัก การได้รับโซเดียมเกินขนาดแบบนี้เป็นประจำ อาจทำให้สุขภาพแย่ลงแทนที่จะดีขึ้น อย่างที่ 2 คือ สารปนเปื้อนจากกระป๋อง ถึงแม้ว่าปลากระป๋องในปัจจุบันจะใช้เทคโนโลยีที่ปลอดภัยมากแล้ว แต่ยังมีความกังวลในวงการวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ BPA หรือ Bisphenol A สารที่เคยใช้ในฉาบด้านในของกระป๋องบางชนิด ซึ่งอาจหลุดลอดเข้าสู่อาหารได้ โดยเฉพาะเมื่ออาหารมีกรดหรือไขมันสูง หลายบริษัทหันมาใช้กระป๋องปลอด BPA แล้ว แต่ถ้าคุณซื้อปลากระป๋องราคาถูกมากๆ จากแหล่งผลิตที่ไม่ชัดเจน อาจยังมีความเสี่ยงอยู่ และนี่คือความท้าทายจริง ๆ ของการบริโภคปลากระป๋อง เรากำลังแลกอะไรกับอะไร คุณผู้ฟังครับ วันนี้เราได้เดินทางไปด้วยกันตั้งแต่การทำความเข้าใจว่าปลากระป๋องยังให้โอเมก้า 3 ได้จริงแค่ไหน จนกระทั่งไปค้นพบภัยแฝงที่หลายคนมองข้าม และวิธีเลือกบริโภคอย่างชาญฉลาด สิ่งที่เราค้นพบคือ ปลากระป๋องไม่ได้ดีหรือแย่ไปซะทั้งหมด มันเป็นเครื่องมือทางโภชนาการชิ้นหนึ่งที่ถ้าใช้เป็นก็ได้ประโยชน์มหาศาล แต่ถ้าใช้ผิดก็อาจได้โทษแทน บทเรียนสำคัญที่ผมอยากให้คุณนำกลับไปมี 3 ข้อครับ ข้อแรก ความรู้คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เมื่อเรารู้ว่าอะไรคือจุดแข็งและจุดอ่อนของปลากระป๋อง เราก็สามารถใช้มันได้อย่างเหมาะสม ข้อที่ 2 ไม่มีอาหารใดดีสมบูรณ์แบบทุกด้าน การบริโภคที่ฉลาดคือการรู้จักดึงข้อดีและจัดการกับข้อด้อย และข้อที่ 3 สุขภาพที่ดีเริ่มจากรายละเอียดเล็กๆ การอ่านฉลาก การเลือกซื้อ การเตรียมอาหาร แม้ดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่ส่งผลใหญ่ต่อร่างกายในระยะยาว ต่อไปนี้เมื่อคุณเดินเข้าร้านค้าแล้วหยิบปลากระป๋องจากชั้นวาง ผมอยากให้คุณหยุดคิดสักนิด ดูฉลาก เปรียบเทียบ แล้วเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับคุณที่สุด เพราะการดูแลสุขภาพไม่ใช่การทำตามเทรนด์ แต่เป็นการทำความเข้าใจและเลือกทางที่เหมาะกับตัวเอง สำหรับวันนี้เรื่องไม่รู้รอบตัวต้องขอลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราได้แบ่งปันกันในวันนี้ จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจโลกรอบตัวได้ดียิ่งขึ้น และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจ เพราะในโลกที่ข้อมูลไหลเวียนอย่างรวดเร็ว การรู้เท่าทันจะทำให้คุณได้เปรียบ และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าผู้อื่น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณรู้ทันก่อนใคร และไม่พลาดทุกกระแสสำคัญ สวัสดีครับ